สวัสดีครับ เรื่องริ้วรอยหรือผิวที่ดูมีอายุขึ้นเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเลยนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการทางชีววิทยาที่เราสามารถทำความเข้าใจ แล้วก็รับมือกับมันได้ วันนี้เราจะมาถอดรหัสกลไกเหล่านี้กันครับ เพื่อจะได้เข้าใจเคล็ดลับสู่การมีผิวที่ดูสุขภาพดีไปนานๆ เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่เรื่องวิทยาศาสตร์เบื้องหลังผิวที่ร่วงโรย ไปจนถึงวิธีดูแลแบบที่ทำได้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันเลย ทั้งจากข้างในและก็ข้างนอกร่างกายของเราครับ เราทุกคนน่าจะเคยสังเกตเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ว่าพอเวลาผ่านไป ผิวของเรามันก็เปลี่ยนไปตามวัย ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดามากๆ แต่เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ลึกลงไปในระดับเซลล์ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มาดูภาพจากกล้องจุลทรรศน์กันชัดเลยครับ ภาพ A คือผิวที่ยังดูอ่อนเยาว์ สังเกตไหมครับว่าโครงสร้างมันยังหนาแน่นเรียงตัวสวยงามอยู่เลย แต่พอมาดูภาพ B ซึ่งเป็นผิวที่มีอายุมากขึ้น โอ้โห ต่างกันชัดเจนเลยใช่ไหมครับ ความเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันมาจาก สอง ปัจจัยหลักๆ เลยครับ อย่างแรกคือ intrinsic aging หรือความเสื่อมตามธรรมชาติที่มาพร้อมกับเวลาและพันธุกรรม และอย่างที่ สอง ก็คือ extrinsic aging ที่มาจากปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะแสงแดดนี่แหละครับ คือตัวการสำคัญที่เข้ามาทำลายโครงสร้างผิวอย่างที่เราเห็นในภาพ B เลย ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับตัวร้ายหลักในเรื่องราวของผิวเรากันหน่อยดีกว่าครับ สิ่งนั้นก็คือโมเลกุลที่เรียกว่า อนุมูลอิสระนั่นเอง แล้วอนุมูลอิสระมันคืออะไรกันแน่ พูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ มันคือโมเลกุลที่อิเล็กตรอนไม่ครบคู่ทำให้มันอยู่ไม่สุข ต้องวิ่งวุ่นไปขโมยอิเล็กตรอนมาจากเซลล์ปกติที่แข็งแรงของเรา พอนึกภาพออกไหมครับ การกระทำแบบนี้แหละครับ ที่มันก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่แห่งความเสียหายทำลายเซลล์ดีๆ ของเราไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด แหล่งกำเนิดของเจ้าอนุมูลอิสระเนี่ย มันอยู่รอบตัวเรามากกว่าที่คิดอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรังสี ยู วี จากแดดที่เราต้องเจอทุกวัน มลพิษในอากาศ หรือแม้กระทั่งความเครียดจากการทำงาน และอาหารแปรรูปที่เราอาจจะกินเข้าไปบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตัวเร่งให้ร่างกายเราผลิตอนุมูลอิสระออกมาทั้งนั้นเลยครับ แล้วอนุมูลอิสระมันมาทำร้ายผิวเราได้ยังไง คือเป้าหมายหลักของมันเนี่ย ก็คือโครงสร้างของผิวในชั้นหนังแท้เลยครับ มันจะพุ่งเข้าไปโจมตี แล้วก็ทำลายคอลลาเจน กับอีลาสติน ซึ่งเป็นโปรตีนสำคัญที่ทำให้ผิวเราเต่งตึง ยืดหยุ่น ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ ริ้วรอยและความหย่อนคล้อยที่เราเห็นกันนั่นเองครับ เอาล่ะครับ เมื่อมีผู้ร้ายแล้วก็ต้องมีฮีโร่ด้วย และในเรื่องนี้ฮีโร่ของเราก็คือสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะเข้ามาต่อกรกับความเสียหายเหล่านี้นี่เอง กลไกการทำงานของสารต้านอนุมูลอิสระนี้น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้เสียสละเลย คือมันจะยอมสละอิเล็กตรอนของตัวเองให้กับเจ้าอนุมูลอิสระไป ทำให้โมเลกุลตัวร้ายเนี่ยกลับมาเสถียรแล้วก็หมดฤทธิ์ไปในที่สุด เรียกได้ว่าเป็นการตัดไฟแต่ต้นลม หยุดวงจรการทำลายเซลล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสุดๆ เลยครับ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างฮีโร่ตัวท็อปเลย ก็ต้องวิตามินซีเลยครับ คือมันไม่เพียงแต่มอบอิเล็กตรอนเพื่อหยุดอนุมูลอิสระเท่านั้นนะ แต่ยังมีบทบาทสำคัญมากๆ ในการกระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ด้วย เหมือนกับว่าทั้งช่วยป้องกัน แล้วก็ช่วยซ่อมแซมไปในเวลาเดียวกันเลย พอเราเข้าใจหลักการทางวิทยาศาสตร์กันแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าค่ะว่า เราจะสร้างกองทัพสารต้านอนุมูลอิสระจากภายในร่างกายของเราได้ยังไง คำตอบง่ายๆเลยครับ อยู่ที่อาหารที่เราเลือกกินในแต่ละมื้อนี่เอง อาหารพวกนี้เปรียบเหมือนเป็นคลังอาวุธชั้นดีของเราเลยนะครับ อย่างบลูเบอร์รี่ลูกเล็ก ๆ เนี่ย อัดแน่นไปด้วยโพลีฟีนอล มะเขือเทศก็มีไลโคปินที่ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดได้ มันหวานก็มีเบต้าแคโรทีน หรือแม้กระทั่งดาร์กช็อกโกแลตก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงเหมือนกัน การกินอาหารเหล่านี้เป็นประจำ ก็เหมือนกับการสร้างเกราะป้องกันให้ผิวจากข้างในเลยครับ แน่นอนครับว่าการบำรุงจากข้างในอย่างเดียว อาจจะยังไม่พอ การปกป้องและบำรุงผิวจากภายนอกก็สำคัญไม่แพ้กันเลย มาดูกันครับว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง แนวทางง่ายๆ มีแค่ สอง ขั้นตอนที่จำครับ หนึ่ง คือปกป้องผิวจากสิ่งที่จะเข้ามาทำร้าย และ สอง คือบำรุงด้วยส่วนผสมที่ทรงพลัง เพื่อช่วยฟื้นฟูผิวของเรา ข้อนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับว่า ไม่ว่าเราจะมีสกินแคร์ที่แพงหรือดีแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเราขาดการป้องกันแสงแดด ก็เหมือนเราเปิดประตูบ้านต้อนรับผู้ร้ายให้เข้ามาทำลายผิวอยู่ดีนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นครีมกันแดดจึงเป็นขั้นตอนพื้นฐานที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ในการชะลอวัยของผิวที่เกิดจากปัจจัยภายนอก เวลาเลือกซื้อสกินแคร์ครั้งต่อไปลองพลิกดูส่วนผสมเหล่านี้กันนะครับ วิตามินซีช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส วิตามินอ e เน้นให้ความชุ่มชื้น ไนอาซินาไมด์ช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น หรือโคเอนไซม์ คิว สิบ ที่ช่วยปกป้องผิวจากแดดได้ด้วย ส่วนผสมเหล่านี้ก็คือเหล่าฮีโร่ที่เราสามารถทาลงบนผิวของเราได้โดยตรงเลยครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ จะเห็นว่าจริง ๆ แล้ว กุญแจสำคัญสู่ผิวสุขภาพดีนั้น ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิดกันเลย แล้วก็มีอีกมุมมองที่น่าสนใจจากผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ ท่านบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเม็ดสีเมลานินในผิวคล้ำทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะป้องกันตามธรรมชาติเลย ช่วยลดความเสี่ยงจากรังสี ยู วี ได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่ธรรมชาติให้มาเลยครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันต่อก็คือ พอเราได้เข้าใจกลไกทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย ความรู้เนี้ยจะเข้ามาเปลี่ยนมุมมอง หรือวิธีที่เราเลือกจะดูแลผิวของเราในแต่ละวัน ไปได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้เรามีสุขภาพผิวที่ดีไปได้นานๆครับ